สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พามาลุยทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ ตอนเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ โหวันนี้บานพร้อมกันหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ มาวันก่อน ยังบานไม่เท่านี้เลย ขออภัยนะคะถ้าหมุนกล้องเร็ว นู่นวันนี้บานหมดเลย สวยมากเลยอะ เห็นไหมคะโอ้ บานพร้อมกันเลยวันนี้ ตอนแรกคิดว่าสีขาวแต่มันไม่ใช่นะคะ ติโท สวยกว่าวันก่อนอีกอะวันก่อนก็สวยแล้ววันนี้โอ้โห ตะวันกำลังจะตกดินนะคะเอาเสียงนก นกอะไรเนาะ นกนางนวล นางนวลไปละ บินไปแล้วนกนางนวล วันนี้ยิ่งสวย โอ้เสียง นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวยืนนั่งข้างกระท่อม เขาคงจะมาเก็บภาพเหมือนเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวใกล้จะวายแล้วนะคะทุ่งนี้หมดก็วายแล้ว เหลือแต่ในสวนในการ์เด้น ตะวันกำลังจะตกดินเลย ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ไม่เห็นไหมคะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ มีสองฝั่งเลยนะคะ เดินก็งกๆแงกๆ จับโทรศัพท์ <laughs> พยายามจับให้มันแน่น มันก็ โทรศัพท์มันก็ยังงกๆแงกๆเหมือนเดิม <laughs> โอ้ตอนนี้เงียบสงบเลยนะคะ ถ้ากลางวันนี่คือแบบ โอ้โห นักท่องเที่ยว พืบอะกลางวันอะ นี่ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ นกก็บิน ตะวันกำลังจะตกดิน
Maar ik denk
สวยมากเลยอะ ไหนๆมาแล้วก็ถ่ายเนาะ เป็นทุ่งเดิมนะคะ แต่มาวันนั้นยังไม่บานพร้อมกัน วันนี้บานหมดเลยเนี่ย สวย สวยมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณมากค่ะ